แล้ว 2566 พระพรรษา ปัจจุบันณสมัยเดือนตุลาคมมามาสุรทินที่3วันนี้ วันอังคารเป็นปัจจุบันนวาน จำเดิมแต่พระปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันท่านสาธุชนทั้งหลาย พึงจะกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะอันตริเค นะสมุทธมัชเช นะสัพพะตานัง วิวรังปวีสัง นะวิชติโส ทัคคติปถาโส ยัตถรัตถิตันติ ติ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัจธรรมเทศนา พรรณนาถึงสัตถุธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประคับประคอง ฉลองศรัทธาคณะท่านเจ้าภาพ นะซึ่งประกอบไปด้วย นะโยมพ่อเชาแม่ฉลวยตินมาศพร้อมด้วยญาติพี่น้องทั้งหลาย วันนี้ได้มาปรารภเหตุการณ์จากไปของนาย ฉัตรชัยตินมาศ นะซึ่งได้จากครอบครัวไปเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2566 ด้วยอายุ 43 ปี นะตั้งแต่โยมฉัตรชัยตินมาศ นะได้เสียชีวิตลง นะผู้เป็นบิดามารดาก็คือพ่อเชาแม่ฉลวย แล้วก็ได้นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาธรรมสังเวช ของวัดคลองโนน ตอนกลางคืนก็นิมนต์พระมาสวดพระอภิธรรม ตอนเช้าก็นิมนต์พระ มาถวายสังฆทานภัตตาหารเช้า เพื่อจะได้กระทำทักษิณานุปทาน อุทิศให้กับนายฉัตรชัยตินมาศผู้วายชน จนวันนี้วาระสุดท้ายก่อนที่จะได้แนะนำร่างของนายฉัตรชัยตินมาศ ทำการฌาปนกิจตามประเพณีนั้น แล้วก็ได้ทำบุญใหญ่ ได้นิมนต์พระฉันภัตตาหารเช้านิมนต์พระฉันภัตตาหารเพล ตอนบ่ายๆก็นิมนต์พระมาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งธรรมาสน์ พร้อมพระลำดับอีกจำนวนหนึ่ง เพื่อหวังเอาอานิสงส์แห่งการแสดงธรรม เป็นทักษิณานุปทานส่งผลบุญให้กับนายฉัตรชัยตินมาศผู้วายชน จะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลกพอย้ายโยกหลบลี้หนีพ้นได้ แต่มีหนีหนึ่งชื่อว่าหนีตายหนีกันไม่ได้หนีไม่พ้นสักคนเดียว แม้ซ่อนกายในกีบเมฆบนเวหา ซ่อนกายากลางสมุทรสุดวิสัย แม้ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาลำเนาไพรณถิ่นใดพ้นตายนั้นไม่มี ดังพุทธภาษิตที่อาตมาภาพ ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่าณอันตริเขณสมุทธมัชเชณสัพพะตานังเป็นอาทิ ซึ่งแปลใจความว่า ไม่ว่าบนท้องฟ้า ไม่ว่าในท่ามกลางมหาสมุทร ไม่ว่าไปหลบตัวอยู่ในซอกหุบเขา ไม่มีแม้สักแห่งเดียวที่คนเราอาศัยอยู่ จะหนีพ้นจากความตายไปได้ เหมือนอย่างวันนี้ เราท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน ในการฌาปนกิจศพนายฉัตรชัยตินมาศ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ จะได้กลับคืนสู่ความเป็นธรรมชาติ กลับคืนสู่ธาตุทั้งสี่ อย่างคำที่โบราณเขาบอกเอาไว้ว่าสี่คนหามสามคนแห่หนึ่งคนนอนแค่สองคนพาไป สี่คนหามตามตำนานท่านกล่าวย้ำ คือดินน้ำลมไฟในธาตุขันธ์ ประกอบเป็นตัวตนแตกต่างกัน ต่างเผ่าพันธุ์เพราะกรรมที่ทำมา สามคนแห่นั้นไซคือไตรลักษณ์ ใกล้ตัวแต่เหมือนไกลไม่ศึกษา อนิจจังทุกขังอนัตตา มิอาจพาหลุดพ้นวังวนมาร อีกหนึ่งคนนั่งแค่นั้นแน่นัก จิตหลงรักว่าเป็นเราน่าสงสาร เมื่อเกิดขึ้นก็คงอยู่ไม่ได้นาน ย่อมถึงการดับไปแต่ไรมา ยามมอดมวยชีวาต้องลาจาก มีเพื่อนยากสองคนตามไปหา คือบุญบาปเท่านั้นติดตามมา บุญรักษาบาปชดใช้ไปตามกรรม ปริศนาธรรมนี้ไซสอนให้ได้คิด เพื่อเตือนจิตตนไว้ไม่ให้ถลำ มีสติระลึกได้ใส่ใจจำ ถึงพระธรรมคำสอนของพระศาสดา นายฉัตรชัยตินมาศนี้ ก็ได้เป็นครูให้เราท่านทั้งหลาย ได้เห็นแล้วว่าที่คำว่าสี่คนหามก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ประชุมกันอยู่รวมกันอยู่เรียกว่าสังขาร สมมุติขึ้นมาว่าเป็นนายฉัตรชัยตินมาศ แต่อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าธาตุทั้งสี่ ก็จะได้กลับคืนสู่สภาวะธรรมชาติ ซึ่งประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อย่างเราจะมองให้ทะลุเข้าไปในโลงนะก็ยังมองเห็นอยู่ ธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลม ธาตุไฟกับธาตุลมนี้ไม่มีแล้ว ธาตุดินก็คือเนื้อหนังกระดูกของเรา ธาตุน้ำก็คือน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ยังคงอยู่ แต่สภาวะของธาตุไฟนั้น ไม่สามารถคงอยู่ได้ ไฟที่เผาผลาญ อาหารให้เป็นพลังงาน ไฟที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ไม่มีแล้ว ธาตุลมที่คอยให้ความสมดุลในร่างกาย อาทิลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็ไม่มีแล้ว เมื่อธาตุทั้งสี่ไม่หามธาตุทั้งสี่ไม่ประชุมกัน ชีวิตคนเราก็ไม่สามารถที่ จะยืนอยู่ได้ นะต้องเป็นไปตามสภาวะที่เรียกว่าสามคนแห่ สามคนแห่ก็คืออนิจจัง ทุกขังอนัตตา อนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน จะแปรเปลี่ยนไปตามสภาวะของธรรมชาติ ทุกขังก็คือสิ่งที่ทนได้ยาก ไม่สามารถทนต่อสภาวะของธรรมชาติไปได้ อนัตตาคือความว่างเปล่าความไม่มีตัวไม่มีตน นะสักแต่ว่าเป็นธาตุ นะเหมือนอย่างนายฉัตรชัยตินมาศ นะได้กำลังแสดงให้เราได้เห็นอยู่นี่ นะอีกหนึ่งคนนั่งแค่นั้นแน่นักจิตหลงรักว่าเป็นเราน่าสงสาร แล้วก็สมมุติขึ้นมานะเราท่านทั้งหลายเกิดจากสมมุติเท่านั้น นะมองเห็นก็ยึดถือ นะว่าอันนี้ก็ตัวกูของกู นะ เป็นอย่างนั้น นะสุดท้าย นะเมื่อร่างกายแตกดับไป สิ่งที่จะตามติดเราไปได้ก็คือบุญกับบาปเท่านั้น นะจิตเตอสังขริเถสุขติปาติกังขา เมื่อจิตของเราไม่เศร้าหมอง สุคติย่อมเป็นที่หวัง เมื่อคนเราตายจากโลกนี้ไปแล้ว เราจึงต้องทำบุญ นะบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลไปให้ นะเพราะว่าภพภายหน้านั้น นะไม่มีพาณิชยกรรมไม่มีอุตสาหกรรมนะไม่มีเกษตรกรรม นะไม่สามารถที่จะทำอาชีพเพื่อดำรงชีวิตได้ นะต้องอาศัยบุญกุศลเท่านั้น ดังภาษิตที่ว่าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหติปานินัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง นะของสัตว์ในโลกนี้ และก็โลกหน้า นะเราท่านทั้งหลายต้องอาศัยบุญ นะเหมือนอย่างนายฉัตรชัยตินมาศ นะไม่สามารถขวนขวายสร้างบุญสร้างกุศลได้แล้ว แล้วก็ต้องอาศัยพ่อเฒ่า อาศัยแม่ฉลวย อาศัยพี่ชัชวาล อาศัยพี่พิเชษ นะและก็ญาติพี่น้อง นะในการสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อที่จะได้ อุทิศนะบุญกุศลไปให้ นะเหมือนดังคำพุทธภาษิตนะที่ได้ตรัสไว้ในติโลกันตสูตร นะในเรื่องของการบำเพ็ญทักษิณานุปทาน อาทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานังทักขินัง ทัชชา เพกตมนุสลัง เมื่อบุคคลมาระลึกถึงอุปการะ อันท่านได้กระทำแล้วแก่ตนในการก่อน ว่าผู้นี้เป็นญาติและผู้นี้ได้ทำสิ่งนี้แก่เรา ผู้นี้ได้ทำกิจนี้ของเรา ผู้นี้เป็นญาติเป็นมิตรเป็นเพื่อนเราดังนี้ ก็ควรให้ทักษิณาทานนี้แก่ท่านที่ละโลกนี้ไปแล้ว เราสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่าการที่เราท่านทั้งหลาย ร้องไห้ปริเทวนาการ เสียอกเสียใจ กับการจากไปของผู้ตาย การจากไปของผู้วายชนนั้น เป็นการไร้ประโยชน์ เป็นการไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลย เพราะว่าการร้องไห้ปริเทวนาการคร่ำครวญลำพึงลำพัน ถึงผู้ที่จากไปนั้น ไม่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นประโยชน์นั้นก็คือทักษิณาทานอายัญจะโขทักขิณาทินนาสังฆัมหิสุปฏิทิตาทีคารตังหิตายะฐานโสอุปกัปปติ ก็ทักษิณาทานอันนี้แลประดิษฐานไว้ดีแล้วในหมู่สงฆ์ ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วตลอดกาลนานตามฐานะ อย่างที่พ่อเท้าแม่ฉลวยได้ทำอยู่นี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับผู้ที่จากไป ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับนายฉัตรชัยตินมาศอย่างยิ่ง นะตั้งแต่นายฉัตรชัยได้เสียชีวิตก็ได้บำเพ็ญทักษิณานุปทานมาโดยตลอดตามลำดับ นะก็เป็นบุญที่จะได้ส่งไปให้ นะตั้งแต่ต้นมานะก็คือบุญที่สำเร็จจากการให้ทาน นะไม่ว่าจะเป็นข้าวน้ำโภชนาหาร เป็นผ้าไตรผ้าจีวรผ้าสบง นะก็ได้บำเพ็ญทานโดยสมบูรณ์แล้ว นะได้รักษาศีลนะก่อนที่จะได้บำเพ็ญทานก็ได้บูชาพระกราบพระสมาทานศีลมีศีลห้าเป็นต้น นะข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ข้อสองไม่ลักทรัพย์ข้อสามไม่ประพฤติผิดในกามไม่ประพฤติผิดลูกผิดผัวผิดเมียใคร ข้อสี่ไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบ นะข้อห้าไม่ดื่มสุรายาเมา นะทั้งห้าข้อนี้เราก็ได้รับแล้วได้ทำแล้วสมบูรณ์แล้วเป็นปกติแล้ว นะและข้อสุดท้ายก็คือการเจริญภาวนา เราก็ได้กำลังทำอยู่ ได้ฟังพระแสดงธรรมเราก็ได้เจริญภาวนาในใจไปด้วย ได้คุ้นคิดได้ไตร่ตรองได้ตรีตรองตามหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ถือว่าเราได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ในส่วนทักษิณานุปทานนี้ก็ได้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ดังวันนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายได้มางานศพในวันนี้ มางานศพเขาให้เรานั้นได้นึกถึง ได้มาปลงธรรมสังเวช ได้มาระลึกนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ นึกถึงมรณานุสติ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตาย เป็นธรรมดา เราไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ที่เขาเรียกว่าอภินหปัจเจเวคขณะ ให้เราท่านทั้งหลายได้พึงระลึกนึกถึงไว้ มีอยู่5อย่าง ให้อภินหปัจเจเวคขณะทั้ง5เนี่ย เขาเรียกว่าข้อที่สตรีก็ตามบุรุษก็ตาม คฤหัสถ์ก็ตามบรรพชิตก็ตาม ควรได้พิจารณาอยู่เนืองๆนะให้เราได้พิจารณาอยู่เนืองๆในส่วนของ5อย่างนี้ พิจารณาอะไรบ้าง หนึ่งพิจารณาถึงความชรา ความแก่ ชราธิธัมโมหิชราทังอนัตติโต ชราธรรมตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา เราไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เกิดมาทุกคน ต้องมีความแก่ สุดแท้แต่ว่าใครจะแก่มากแก่น้อย แก่ แต่ความแก่เป็นเรื่องของธรรมดา ประการที่สองพยาธิธรรมตา พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา เราไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้ ไม่มีใครที่จะหนีโรคภัยไข้เจ็บไปได้ เราท่านทั้งหลายต้องเจ็บต้องป่วย เป็นเรื่องธรรมดา อย่างเช่นทุกวันนี้นะปัจจุบันนี้ โรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B อะไรกำลังระบาด เราก็ต้องรักษาสุขภาพ รักษาร่างกายของเรา แม้จะมันมีจะโรคภัยไข้เจ็บเป็นเรื่องธรรมดาก็จริง แต่ถ้าเจ็บป่วยไปแล้ว นะมันก็รักษายาก กว่าจะหายก็ต้องใช้เวลา นะ ประการที่สามมรณะธรรมตา เรามีความตายเป็นธรรมดา เราหนีความตายไม่พ้น อย่างนายฉัตรชัยตินมาศวันนี้ นะหนีความตายไม่พ้น เราทุกคนเกิดมาบนโลกนี้นะต้องตายด้วยกันทั้งนั้น นะไม่มีใครที่จะหนีความตายไปได้ นะเหมือนที่ภาษิตที่ธรรมภาพได้ยกไว้ข้างต้น นะในเรื่องของการที่จะหนี นะหนีไปอยู่ในมหาสมุทรหนีไปอยู่ในอากาศ หนีไปอยู่ในภูเขา หนีไปอยู่ณที่ใดๆก็ตาม นะไม่มีสถานที่สักแห่งเดียวที่จะหนีความตายไปได้ นะประการที่สี่ ปิยวนาภาวตา เราจะต้องมีความพลัดพรากจากของอันเป็นที่รักเป็นเรื่องของธรรมดาเป็นเรื่องของธรรมชาติเหมือนอย่างวันนี้ นะพ่อชาวแม่ฉลวยพี่ชัชวาลพี่พิเชษ นะแล้วก็ญาติพี่น้องทั้งหลายต้องพลัดพราก นะจากนายฉัตรชัยตินมาศไป นะไม่มีใครที่จะหนีจากการพลัดพรากจากสิ่งของอันเป็นที่รักที่ชอบใจไปได้ นะไม่มีใครสักคนเดียวที่จะไม่ พลัดพรากนะจากของอันเป็นที่รักที่ชอบใจ และสุดท้ายประการที่ห้า เขาเรียกว่ากรรมสกตา เรามีกรรมเป็นของของตน เราทำกรรมใดไว้ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีก็ตามกรรมชั่วก็ตาม แต่เราจะเป็นทายาทของกรรมนั้น แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่ากัมมุนาวัตติโลโก นะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะเหมือนนายฉัตรชัยตินมาศก็ย่อมเป็นไปตามกรรม เป็นไปตามวาระ นะที่เขากำหนดมาให้นะมีอายุได้แค่43 ปีเท่านั้น นะการที่เขาให้เราพิจารณาอภิณหปัจจเวกขณะทั้งห้าเนี่ย นะเพื่อเป็น นะมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้เรานั้นละ นะละสาเหตุต่างๆนะที่นะเป็นความมัวเมา นะเป็นต้น นะที่นำให้สัตว์ตกอยู่ในความประมาท นะแล้วก็เป็นประพฤติในทางทุจริตทางกายทางวาจาและก็ทางใจ นะ เมื่อเราพิจารณาเช่นนี้แล้ว นะข้อที่หนึ่งพิจารณาถึงชราธรรม นะชราธรรมตาพิจารณาถึงเรื่องความแก่ชรา นะก็ให้เรานั้นบรรเทาความมัวเมาความหนุ่มความสาว นะมัวเมาความหนุ่มความสาวนะว่าเรานั้นยังหนุ่มยังสาวนะยังสร้างบุญสร้างกุศล นะสร้างคุณงามความดีเรายังมีเวลาอีกมากมาย นะแต่เรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องไม่จริงหรอกนะว่าเรายังหนุ่มยังสาวยังมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลจะเข้าวัดเข้าวานะเข้าเมื่อไหร่ก็ได้ นะยังมีโอกาสอีกเยอะแต่อย่าลืมว่าชีวิตเรานั้นอยู่บนฐานของพระไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา นะมันเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนนะประการที่สองนะพยาธิธรรมตานึกถึงความเจ็บไข้ได้ป่วย นะให้เรานั้นบรรเทาความมัวเมา นะในการไม่มีโรคในความไม่มีโรคนะบรรเทาความไม่มีโรคนะว่าเรายังแข็งแรงนะยังไม่เจ็บไม่ป่วยมีโอกาสได้สร้างคุณงามความดีอีกเยอะ นะแต่ร่างกายเราบางทีบางคนบางท่านมันไม่แน่นอนโยมโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนบางทีนะก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้เลยไม่สามารถที่ไปสร้างบุญสร้างกุศลได้ นะระลึกนึกถึงความตายมรณธรรมตาก็คือมัวเมาในชีวิต นะว่ายังมีชีวิตอยู่ความตายยังไม่มาถึงนะอายุแค่นี้เองความตายจะมาถึงเราได้อย่างไร นะให้คนแก่ๆตายไปก่อนนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องไม่จริงหรอกนะไม่ว่าจะคนแก่คนหนุ่มคนสาวนะถ้าเราพิจารณาให้เห็นชัดๆเขาบอกว่า นะเขาบอกว่าวัยไม้ใกล้ฝั่งเนี่ยโยม นะวัยไม้ใกล้ฝั่ง คนก็จะนึกไปแล้วนึกถึงผู้สูงอายุ70 80 90ไปนะเป็นวัยไม้ใกล้ฝั่ง แต่จริงๆแล้วไอ้คำว่าวัยไม้ใกล้ฝั่งเนี่ยนะไม่ใช่เฉพาะคนที่มีอายุเท่านั้น นะเด็กหนุ่มนะหนุ่มๆสาวๆนะวัยรุ่นกลางคนนะเปรียบประดุจดังวัยไม้ใกล้ฝั่งทั้งนั้น นะไม่เชื่อวันนะช่วงนี้น้ำกำลังหลากโยมเราไปยืนอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำ นะคอยดูน้ำมันเซาะตลิ่งนะเซาะตลิ่งพังลงไปนะต้นหญ้าเล็กๆก็ร่วงลงไปต้นไม้เล็กๆก็ร่วงลงไป นะต้นไม้ใหญ่ก็ร่วงไปดังนั้นคนเราก็คือวัยไม้ใกล้ฝั่งเหมือนกันทุกท่านทุกคน นะแล้วก็พิจารณาในเรื่องของปิยวานะภาวตานะให้คลายความยึดมั่น นะยึดติด ผูกพันในของอันเป็นที่รักทั้งหลาย เมื่อเราพิจารณาเช่นนี้แล้วเราก็จะนึกว่า เรามีความพลัดพรากเป็นเรื่องของธรรมดา นะไม่จากกันตอนเป็นก็ต้องจากกันตอนตายนะมันก็ต้องจากกันอยู่ดีไม่วันใดก็วันหนึ่ง นะประการสุดท้ายนะ ได้พิจารณาถึงกรรมสกตา นะทำให้เรานั้น นะ บรรเทาการทุจริตนะทุจริตทางกายทุจริตทางวาจาทุจริตทางใจ นะเมื่อเราพิจารณาเหตุทั้งห้าอย่างนี้นะจะทำให้เรานั้นนะไม่ประมาท นะดังพุทธภาษิตเป็นปัจฉิมโอวาทว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะพวกเธอทั้งหลายจงยังความประมาทให้ถึงพร้อม อย่าได้ประมาทในวัยอย่าได้ประมาทในสังขารอย่าได้ประมาทในกาลเวลา อย่าได้ประมาทในบุญในกุศล นะฝนตกจากฟ้า นะทีละหยดทีละหยาดยังให้พื้นปฐพีชุ่มไปด้วยน้ำได้ฉันใด บุญกุศลหรือว่าบาปอกุศลที่เราทำเพียงเล็กน้อยนะย่อมส่งผลให้เราได้ฉันนั้น เอาละญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นะอาตมาภาพจะพรรณนา นะเนิ่นนานไปเวลาก็เป็นอาจายิกสมัย นะยังต้องมีพิธีการอีกมากมายนะที่จะได้บำเพ็ญทักษิณานุปทานให้กับนายฉัตรชัยจินมาศในวันนี้ ในท้ายที่สุดแห่งพระสัจธรรมเทศนานี้อาตมาภาพก็ขออนุภาพบุญกุศลบุญที่เกิดจากการให้ทาน บุญที่เกิดจากการรักษาศีล บุญที่เกิดจากการภาวนาของ ผู้เป็นบิดามารดาญาติพี่น้องทั้งหลายจงเป็นพลวะเป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้ถึงดวงวิญญาณของนายฉัตรชัยจินมาศอยู่ณสถานที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์อยู่ณสถานที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยบุญด้วยกุศลนี้และขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงเจริญด้วยจตุรพิธพรทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดแสดงพระสัจธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ตอนนี้ก็ได้จบแล้วนะครับ พระครูสังฆรักษ์กิติ คุณวรธรรมโม ก็ได้เทศจบลงแล้วนะครับ ก็ขอให้พี่น้องได้ฟังอย่างมีคติธรรมนะครับสังขารไม่เที่ยง เกิดมาแล้วก็จะมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา ก็ขอให้พี่น้อง ขอยุติการชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ